สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Teacher อันเช่นเคย วันนี้ Teacher อันมีคำศัพท์ภาษาอังกฤษมาให้เด็กๆเรียนรู้กันด้วยนะคะ คำศัพท์ภาษาอังกฤษในวันนี้จะเป็นหมวดหมู่สัตว์ เด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้กันหรือยังคะอ่า Are you ready? อ่า Yes we are. ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปเรียนกันได้เลยค่ะ
Animal.
สัตว์
Snake.
งู
Kangaroo.
จิงโจ้
Bear.
หมี
Horse.
ม้า
Sheep.
แกะ
Giraffe.
ยีราฟ
Tiger.
เสือ
Hippo.
ฮิปโป
Rhino.
แรด
Crocodile.
จระเข้
Koala.
หมีโคล่า
Bird.
นก
Lion.
สิงโต
Deer.
กวาง
Turtle.
เต่า
Elephant.
ช้าง
Monkey.
ลิง
Cheetah.
เสือชีต้า
Bison.
กระทิง
Yak.
จามรี
Ostrich.
นกกระจอกเทศ
Peacock.
นกยูง
Porcupine.
เม่น
Goat.
แพะ
เป็นไงบ้างคะเด็กๆ อ่านคำศัพท์ภาษาอังกฤษหมวดหมู่สัตว์เสร็จแล้วเด็กๆจำได้ไหมคะอ่าในระหว่างวันหยุดนี้เด็กๆอย่าลืมทบทวนการบ้านแล้วก็ทบทวนใบงานที่ teacher ให้ไปด้วยนะคะ วันนี้หมดเวลาของ teacher แล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย